โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ผม EUSTIONz ครับ วันนี้กันในเกมของ RUNE SLAYER นะครับผม ซึ่งในวันนี้ผมจะพาผู้ชมนะ ผมมาจัดการเจ้า Goblin Champion กันเองนะครับ โดยที่โซโล่เลยนะครับ ก็สิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับผมก็คือ Flame Slice นั่นเองนะครับผมก็เป็นเวทที่ถือว่าดีที่สุดแล้วครับผมสำหรับต้นเกมนะผมคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นเวทที่ค่อนข้างจะไล่เร็วนะครับ แล้วก็ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ หรือมันจะมีเวทอันอื่นที่มันจะแรงกว่านี้ก็ อาจจะเป็นได้นะครับ แต่ว่าถ้าที่ผมใช้มานี่คือแรงมากเลยนะครับ ก็คือแค่กด skill นะครับผมปุ๊บมันก็จะไล่ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ damage ก็จะเข้าไปประมาณ สามสี่ ฮิตเลยนะครับ ก็ฮิตแล้วประมาณ สิบเอ็ด damage นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับค่านี่ด้วยมั้ง น่าจะขึ้นอยู่กับค่า intelligence ของเราด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่านะผมท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปเล่นกับสายอื่นได้ด้วยนะ พวกสาย warrior อะไรพวกนี้นะผมสามารถใช้เวทได้เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการเอานะครับ ท่านผู้ชมได้ทำการมาที่เมืองแรกนะครับ แล้วก็ทำการมาหาที่หอคอยตรงนี้นะครับผม ซึ่งหอคอยตรงนี้ครับสามารถที่จะสุ่มเวทได้นั่นเองนะครับ ให้ทำการขึ้นไปนะครับผม แล้วก็เตรียมเงินมาก่อนนะครับผมประมาณ ยี่สิบ silver นั่นเองนะครับ แล้วทำการกดคุยนะครับผม แล้วก็คุย choice ที่สองนะครับผมเพื่อทำการสุ่มนะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับ คือเวทอันนี้นะครับผมมันก็เป็นการสุ่มเวทนะครับผม ซึ่งเวทมันจะไม่ได้ออกมาเป็น Flame Slice ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อันนี้ครับผมผมสุ่มมากลายเป็นเวท Scroll ของ Waterfall นะครับ อ๋อ โอเค มันแค่ยิงลูกลูกบอลน้ำไปเฉยๆนะครับ โอเค กากครับ ก็ผมแนะนำก็คือเป็น Flame Slice นะครับผม ถ้าจะใช้จริงๆนะครับ โอเคนะผมตอนนี้ผมมาที่ Goblin Cave เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการโซโล่นะครับผมเจ้า Goblin Champion โดยใช้แค่ Flame Slice นะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำการไล่เวท Holy Shield นะครับ คือเอาจริงๆนะผมไม่ต้องไล่เวทอะไรเลยครับผมแค่เรามีแค่ Flame Slice ก็พอนะ แต่ว่าถ้าเรามี skill ระยะไกล skill อื่นด้วยก็สามารถใช้ควบคู่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้เป็น Flame Slice เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น Holy Fire บ้างนะครับ แล้วก็ Smite นั่นเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแชมเปี้ยนมันมา ผมจะเปิดเลยนะ ผมจะ buff โอเค เตรียม buff ให้เรียบร้อยแล้วทำการเปิด skill ไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม เนี่ย damage มันเข้าแรงมากเลยนะครับ เห็นปะ คือแค่ damage Flame Slice ก็แรงมากเลยนะครับ ดูนะ นี่ผมโอ้โหโคตรแรงอ่ะ คือเข้าไปเกือบข้อหนึ่งเลยนะครับ แรงมาก เนี่ยผมก็ทำการวิ่งวนแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม แค่นี้แค่นี้นะผมก็สามารถที่จะฆ่าแชมป์ Goblin Champion ได้แล้วนะครับ ผมจะพูดว่าแชมเปี้ยนกอบเบียนครับ <laughs> แม่งติดปากนะครับ หลุดพันพันไม่ไม่ใช่ดิลิ้นพันปากเอ้ยลิ้นพันปากเอ้ยปากพันลิ้นอะไรสักอย่างนี่แหละเออช่างแม่งเถอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับสายอื่นที่ไม่ใช่สายเวทก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เจ้า Flame Slice นะครับผม ถ้าเกิดว่าสุ่มได้นะ นี่ครับผม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตายนะครับผม ซึ่งนะครับมันจะเป็น phase สองนะครับ นี่ phase สองเข้าแล้วโคตรเร็วนะครับ คือผมเอาไปใช้กับอ่าพวกสาย warrior ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แรงเหมือนกันนะ เอ้ยเดี๋ยวเราไปนึงทำการที่พิมพ์ผิด โอเคมันมาแล้วครับ โอเคนะผมทำการ บรรเลงเพลงล็อกนะครับ ก็ทำการวนเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคมีคนมาแจมนะครับไม่เป็นไร ก็ถ้าไม่มีคนมาแจมก็เราก็สามารถโซโล่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้ามีคนมาช่วยก็จะง่ายกว่านะครับแต่ว่าอย่าอย่าให้เพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาตายนะครับถ้าเขาตายคือเดี๋ยวถ้าเขามาใหม่อีกรอบนึงบอลเจ้า Goblin Champion จะทำการ heal นะครับผม เฮ้ยโอ้ยเซิร์ฟนี่ ping ด้วยนะครับมันก็เลยยากๆหน่อย <coughs> โอเคนะผมกด Flame Slice ไปนะครับ โอ้ โอ้ผมโดนอะไรไม่รู้ โอ้โอ้ ping มากเซิร์ฟ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอฮิวก่อน โอเคถ้าเกิดโดนพลาดโดนก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าโซโล่นะ เราก็แค่วิ่งวนครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ละวิ่งวนแบบนี้นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี่มัน ping ครับเริ่มเริ่มวิ่งวนไม่ได้ละ ชิวๆนะครับผม นี่โอ้โห damage แรงมากนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ยังไม่โดนทุกฮิตเลยนะเมื่อกี้ถ้าโดนทุกฮิตจะเข้าเป็นข้อยนะ นี่เห็นปะ ไอ้อันนั้นทำไมมันเบาจังวะ แต่ว่าถ้ามันเข้าทุกฮิตคือมันจะเข้าแรงมากเลยนะครับ เออลองใหม่ ปึ๊บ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 โอ้นี่ไงโคตรแรงนะครับถือว่าแรงมากเลยนะสำหรับเวทเริ่มต้นนะครับ เราสามารถหาได้โดยที่เอาตังค์ไปซื้อเฉยเลยนะครับ นี่ไปเลย ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบยังไงอะ จะจะฟาร์มนะผมเออแล้วก็จะทำการทำ quest Goblin Champion ด้วยนะครับก็สามารถโซโล่ได้นะครับนี่ครับผมชิวๆนะครับ damage เข้ารัวๆนะครับ แล้วก็เวทแล้ว mana แล้วก็ใช้น้อยด้วยนะครับนี่ครับล้มแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ก็ Goblin Champion ใกล้ตายแล้วนะครับเรียบร้อยครับผม down เรียบร้อยนี่ตายแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนเรา down ไปแล้วนะครับ โอเคเรียกว่าตาย นะครับแค่นี้นะครับผม ง่ายๆนะครับแค่มี Flame Slice อันเดียวเท่านั้นนะครับสามารถไปหาใช้ได้นะ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่นะครับผมติดอยู่ที่เจ้า Goblin Champion นะครับผมแล้วก็แบบหาคนแบกไม่ได้ก็สามารถที่จะหา Flame Slice มาใช้ได้นั่นเองนะครับโอเคนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผม